สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาเอาใจสายโหดนะครับ โดยเฉพาะคนไหนที่ชื่นชอบในเรื่องของการสักลาย ต้องบอกว่าการสักลายเนี่ยนะครับกำลังได้รับความนิยมมากมายเหลือเกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในและก็ต่างประเทศ ช่างสักไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ยกเว้นอย่างเดียวแพ้เมียนะฮะ เพราะเมีย ชนะทุกเรื่องแล้วกันนะครับ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานศิลปะนะครับที่ ถ่ายทอดนะครับออกมาเป็นลวดลายผ่านจินตนาการและก็ความชำนาญของมืออาชีพอย่างแท้จริง โดยผ่านปลายเข็มสีและก็ ฝีมือถือได้ว่าเป็นงานที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ มีสไตล์เป็นของตัวเองในภายใต้คำนิยามของคำว่าความเจ็บปวดที่แสนงดงาม แล้วตอนนี้ผมมานั่งอยู่ที่ร้านแล้วนะครับ กับเจ้าของผลงานนะครับ ช่างพง สายหล่อของเราแล้วกันนะครับมาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยดีกว่านะฮะ
สวัสดีครับ ช่างพงครับ พีพี Tattoo ครับผม
แททีแททูนะครับที่คนแหลมฉบังนี้ต้องบอกว่าสู่ฮกกันเลยทีเดียวนะครับรูปหล่อครับสายเมาด้วยนะครับ เข้ามาบรรยากาศในร้านค่อนข้างที่จะ อบอุ่นพอสมควรแล้วกันนะครับแอร์เย็นๆนะครับพัดลมโชยเบาๆสบายๆแล้วกันนะครับวันนี้เราเข้ามาเนี่ยมีลูกค้าอยู่หลายๆท่านด้วยกันนะครับที่เข้ามาสักนะครับตอนนี้ก็เลยนั่งรอคิวที่สัมภาษณ์นะครับสำหรับช่างพงชื่อดังสายหล่อนั่นเองนะครับเป็นไงครับบรรยากาศวันนี้ทำทุกวันทั้งวันเลย
ทั้งวันครับ
ทั้งวันนะครับลูกค้าก็จะเข้ามาเรื่อยๆอยู่ในวงการการสักลายเนี่ยมากี่ปีแล้วครับ
สิบกว่าปีครับ
สิบกว่าปีนะครับจุดเริ่มต้นนะครับอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจทำ
ครับ เอ่ออันดับแรกก็ชอบครับ
ครับ
ชอบในศิลปะ
อืม
มันดูยั่งยืนดี
ครับผม
ลายสัก เอ่อ อีกอย่างก็ สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ครับ
ครับอันนี้สำคัญเลย
สำคัญครับ
ใครที่รู้สึกว่าเป็นแบบอย่างของงานสักลายมีไหมฮะก่อนที่จะมาเป็นจุดเริ่มต้นของเราช่างในดวงใจมีไหม
ช่างในดวงใจ ที่ติดตาม
ครับผม
ตอนนี้นะที่ว่า แบบ ชอบ
ชอบ
ก็จะมีอยู่หลายๆช่างเหมือนกัน
ไปร่ำเรียนมาจากไหนเอ่ย
ไม่มีครับเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ไม่มี เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์นะครับเทคนิคต่างๆเรียนรู้เองสดๆเรียนรู้จากไหนฮะ
เรียนรู้เองหมดเลยครับ เรียนรู้จากการดูครับ
การดูนะครับ
ดู ช่างเก่งๆ
อืม
หลายๆคน
เข้ามาก็บรรยากาศเหมือนที่บอกไว้แล้วกันนะครับบรรยากาศค่อนข้างอบอุ่นมีเสน่ห์พอสมควรแล้วกันนะครับพอดีพอดีถ้าลูกค้าเข้ามาหลายๆคนเนี่ยเปิดให้โลเขย่ากันแทงกันรอสักได้เลยแล้วกันนะครับ อ่าช่างบ้านเรานี่ก็เยอะเหมือนกันนะ
เยอะมาก
เยอะไหมตามร้านแหลมฉบังมีคู่แข่งเราจะมีวิธีการที่จะ
เยอะมากครับ
เอาชนะคู่แข่งยังไงบ้างเอ่ย
อย่าหยุดพัฒนาตัวเองครับ
อันนี้สำคัญมากนะครับ
เอ่ออีกอย่างก็ พยายามเอาใจลูกค้าหน่อย
พยายามเอาใจลูกค้าหน่อยเพราะว่าลูกค้าเราจะมีหลายแบบนะครับสังเกตดูว่าที่ร้านเนี่ยนะครับจะมีหลายแบบจริงๆนะครับทั้งเด็กวัยรุ่นคนโตคนโตผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ ใช่ครับ มีหมด
มีครบหมดเลยนะครับการที่จะเป็นช่างมืออาชีพควรจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างเอ่ย
ต้นต้นก็หนึ่งก็ฝีมือ
ครับผม
สองจรรยาบรรณ
อืม
สามเคารพ
ครับ
ความเคารพ ต่อลูกค้าต่อคนที่เรานับถือใช่ครับซื่อสัตย์
ครับผมความซื่อสัตย์ใช่ไหม อ่าอันนี้สำคัญเลยทีเดียวแล้วกันนะครับอาจจะทำให้หลายๆคนประสบความสำเร็จได้นี่คือเบื้องต้นนะครับที่
ใช่ครับ
ช่างสักต้องมีแล้วกันนั่นเองนะครับหลากหลายรูปแบบนะครับการสักแต่ละรอบเนี่ยนะครับมีขั้นตอนวิธีการสักยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ วัดหลังก่อนนะวัด
วันหลังก่อนนะครับ
วัดวัดสัดส่วนที่จะสักก่อน
หลัง หลังจากที่ลูกค้าเขาเลือกแล้วใช่ไหมว่าเขาจะเอารูปนี้
ใช่ ใช่
ลักษณะการเลือกลายแล้วแต่ลูกค้าเลยใช่ไหม
แล้วแต่ลูกค้า
มีการเขาเรียกว่าปรับแต่งรูปให้ลูกค้าบ้างไหมฮะ
นี่ครับก็จะมีการแนะนำแล้วก็
อย่างเช่น ครับ
แล้วก็เพิ่มเติม
ครับ
ว่าให้มันเหมาะกับกับลูกค้า
อืม ครับถนัดแนวไหนมากที่สุดเลยระหว่างเป็นแนวแบบขาวดำเป็นแนวแบบแนวอ่าญี่ปุ่นหรือว่าเป็นแนวแบบชนเผ่าหรือว่าจะเป็นแนวแบบภาพเหมือน หรือว่าได้ทุกแนว
จะได้ได้ทุกแนว
ได้ทุกแนวระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายสรีระร่างกายเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายอันไหนสักยากสักง่ายกว่ากันความแตกต่าง
ความแตกต่างอันนี้อยู่ที่ผิวครับ
อยู่ที่ผิวเนี่ย
บางบางคนผู้ชายก็สักง่าย
ครับ
บางคนผู้หญิงก็สักง่ายบางผู้หญิงสักยากก็มี
ครับผม
ผิวหยาบหรือผิวละเอียด ส่วนแต่ปัจจัยหลักก็อยู่ที่ผิวเลย
ครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูแบบผู้หญิงนะครับที่ผ่านมือช่างพงมานะครับมีรอยสักอะไรบ้างและรูปนี้ รูปนี้สักนานยังครับ
อืม สองเดือนเสร็จเพิ่งเสร็จไปเมื่อสองเดือนนี้ครับ
เสร็จเป็นประมาณสองเดือนใช้เวลาสักตัวนี้ประมาณกี่ชั่วโมง
สี่สิบชั่วโมงครับ
สี่สิบชั่วโมงถือว่านานพอสมควรแล้วกันนะครับลักษณะการลงเงาลงเส้นเป็นไงบ้างครับพูดถึงเรื่องของ
หวาน
รูปนี้หน่อย
เอ่อก็ค่อนข้างซับซ้อนเพราะมันรายละเอียดมันเยอะ
ครับผม อืมอันนี้เป็นการเลือกเลือกรูปผู้หญิงอันนี้เขาเรียกว่าแนวไหนฮะแบบนี้เรียกว่าแนวไหน
เอ่อญี่ปุ่นโดยตรงเลยครับ
แนวญี่ปุ่นนะครับมีการเลือกรูปมาแล้วก็ส่วนตัวล่างนี้เป็น ปลาคาร์ฟนะฮะ
ปลาครับเกอิชา
เกอิชานะครับปลาคาร์ฟ
เกอิชาปลาครับ
แล้วก็รูปแบบของการ แต่งในเรื่องของตัวเพิ่มเติมมาอันนี้ใครเป็นคนกำหนดครับ
เอ่อช่างคนกำหนดครับ
รูปแบบช่างนะครับเป็นคนกำหนด
แล้วก็มีวาดเพิ่มเติมบ้าง
มีว่าเพิ่มเติมมานะครับอย่างเช่นข้างล่างก็จะมีปลาคาร์ฟมาแล้วก็จะมี
ลายน้ำ
กึ่งลายน้ำนะครับ
background
ส่วนด้านบนก็จะเป็นดอกไม้ใช่ไหมฮะสีสันโอ้โหต้องบอกว่าจัดเหลือเกินนั่นเองนะครับอันนี้ใช้เวลาประมาณสักเกือบสี่สิบชั่วโมงส่วนภาพนี้แล้วครับ
ใช่ครับ ภาพนี้ก็
เจ้านี้เป็นไงบ้าง
อึดพอสมควร
อึดพอสมควรแล้วกันนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นงานสายโหดของสาวๆจริงๆนะ สีฟ้าทะเลสดใสนะครับน้ำเงินตัดมาสีส้มนะครับแนวนี้เขาเรียกว่าแนวไหน
เอ่อญี่ปุ่นครับ
แนวญี่ปุ่นแล้วกันนะครับตัวนี้ใช้เวลาสักนานไหมฮะ
งาน งานงานนี้สักไปทั้งหมดสามรอบแล้วงานนี้ช้าหน่อยครับเพราะว่า
สัก
background ทั้งหมดช่างเป็นคนวาดเองหมดครับวาดสด
อืม ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ทั้งหมดเลยครับ
เขาเรียกว่าเอาแต่ละรูปแต่ละรูปมารวมกันใช่ไหมฮะเขาเรียกว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นเทคนิคอะไรฮะ
เอ่อแบบแบบต้นแบบจริงๆคือมีแค่ปลาครับที่เหลือช่างเป็นคนวาดสดเลยครับ
ครับผม อ๋อ ส่วนสีเราเป็นคนเลือกเองหรือว่า
เลือกเองครับ
ลูกค้า
ช่างเลือกเอง
ช่างเลือกเองด้วยแล้วกันนะครับลูกค้าก็ชอบด้วยนะดูท่าทางแล้วนะครับ
ครับผม ครับ
มาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้สักนานหรือยังฮะ
อันนี้ ลง รอบแรกไปสองเดือนแล้วครับ
รอบแรกไปสองเดือนนะครับ
ยัง ยังไม่มาต่อเลย
ปัญหาหลักๆของช่างนะครับที่ช่างหลายๆคนต้องเจอเนี่ยอุปสรรคหลักนะครับของช่างเนี่ยส่วนมากคืออะไรครับ
อุปสรรคหลักเหรอ
ครับผม
ลูกค้าไม่ค่อย ไม่ค่อยอดทนนะครับ
หนึ่งลูกค้าไม่ค่อยอดทน
<laughs> ใช่
บางคนมาซะแบบเต็มเหนียวเลยนะครับบางคนมาขอเป็นแบบเคยเจอไหมบางคนมาแบบอ่า มังกรคาบแก้วนะครับแต่พอสักไปสักพัก ขอเป็นแค่หนวดมังกรพอเจอไหม ก็มีไหม
ก็ก็มีครับแต่เขาก็ขอยาชา
เพราะว่าสายโหดเต็มหลังเนี่ยนะครับต้องบอกว่าใช้เวลาการสักค่อนข้างนานพอสมควร
นานมาก
ทั้งอึดทั้งต้องทนด้วยอย่าว่าแต่คนสักเลยนะครับลูกค้าก็ต้องอึดด้วย
ใช่
หลายรูปแบบนะครับตัวนี้ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงฮะ
ใช่ รูปนี้ เฉพาะเฉพาะลงลงสี
ครับ
ลงสีพัดอย่างเดียวอยู่ที่ สามชั่วโมงครับ
แนวนี้จุดที่สำคัญที่สุดของรูปนะครับจุดไหนที่สักยากมากที่สุดครับ
หน้าผู้หญิงครับ
หน้าผู้หญิงต้องให้คมต้องชัดใช่ไหม
ใช่ครับต้องต้องเป๊ะ
ต้องเป๊ะ อันนี้เขาเรียกกีชาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็รูปใบพัดข้างๆนี่เราก็ออกแบบเองใช่ไหมฮะ
เอ่อใบพัดข้างๆเป็นมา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 ตามแบบแต่ว่าพวก
มาตามแบบ
background เราออกแบบเอง
ส่วนผสมต่างๆนะครับที่มาปรุงแต่งให้ดูมีสีสันนะครับดูสวยยิ่งขึ้นช่างก็มีหน้าที่เติมเต็มให้ตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ
อ่าอย่าว่าแต่มีแต่ผู้หญิงเลยแล้วกันนะครับมาดูหลักผู้ชายกันบ้างนะครับ สเต็ปการสักลำบากมากกว่าผู้หญิงเพราะว่าผู้ชายค่อนข้างมีเนื้อแข็งกว่าผู้หญิงใช่ไหม
ถูกครับ
รูปนี้สักมานานกี่เดือนกี่ปีแล้วครับตัวนี้
องค์กรรูปนี้เพิ่งจบไปเมื่อต้นเดือนที่แล้วเนี่ยครับ
เปิดต้นเดือนที่แล้วนั่นเองใช้เวลานานไหมครับกับการสักตัวนี้ฮะ
รูปนี้จบอยู่ที่ สี่สิบหกชั่วโมง
สี่สิบหกชั่วโมงนะครับทั้งแผ่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มีแบบมาไหมฮะหรือว่าเรา
ลูกค้ามีแบบมา
มีแบบมานะครับอาจเรา
มีแบบมังกรมา
มีมังกรมานะครับนอกนั้นเรื่องใบพัดเรื่อง background อะไรเราก็อาจจะเติมเต็มด้วย
ใช่ครับ
เรื่องของสีแล้วครับ
สีก็ ลูกค้า ลูกค้าบอก บอกว่าชอบสีอะไรเราก็ทำตามนั้นเลยครับ
ถ้าใครมาแล้วยังไม่ค่อยมีความรู้นะครับในเรื่องของสีหรือว่างานสักในตัวของชิ้นงานนะครับช่างพงก็สามารถที่จะให้คำแนะนำได้แล้วกันนะครับยากไหมฮะตัวไหน อะไรที่สักยากมากในเรื่องของตัวสักอะไรที่สักยากมาก
ยาก เสือครับ
เสือทำไมฮะ
เสือกับกับพวกสิงโตพวกอะไรเงี้ยครับ
ยากแต่มังกรนี่ถือว่า standard
ใช่ครับ
ชิวๆสบายๆแล้วกันนะครับ อันนี้เครื่องงานอะไรฮะผู้ชาย
งานญี่ปุ่นทั่วไปนะครับมังกรหน้าอกลงแขนสั้น
งานญี่ปุ่นทั่วๆไปนะครับมังกรนะครับ อืมเรียกว่าพันแขนมังกรพันแขน
ใช่ครับ
รูปนี้ใช้เวลาสักกี่ชั่วโมงครับถ้าประมาณตัวเล็กๆแบบนี้ไม่ใหญ่มาก
อันนี้สักไปสองรอบแล้วสิบสองชั่วโมงครับ
ส่วนตัวนี้แหละครับ
ตอนนี้ก็ ลูกค้าเลือกมาครับ
ลูกค้าเลือกมาแดงดำเลยมังกรแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินเลย
เอ่อฝั่งหนึ่งเป็นเสือฝั่งหนึ่งเป็นมังกรครับ
อืม
เหมือนบาคาร่าครับ
บนบาคาร่าเลยครับแทงน้ำเงินแทงแทงน้ำเงินแทงแดงนะฮะ
เออ รูปนี้สักไปสิบชั่วโมงครับทั้งเส้นทั้งทั้งสี
สิบชั่วโมง ทั้งจบเลยอันนี้ที่เห็นยังไม่จบสีแล้วกันนะครับน่าอยากนะครับแต่ว่าเริ่มต้นมาก็สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับเป็นแนวขาวดำบ้างดีกว่านะครับขาวดำมีมาสักบ้างไหมฮะ
ยังครับ ก็มีมา
มีบ้างแล้วกันนะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นการขึ้นโครงไว้
ใช่ครับ
ยังไม่ลงสีใช่ไหมฮะ
ยังครับผม
แนวนี้ผู้ชายขาวๆบางทีก็สักขึ้นเนาะ
ขึ้นครับแค่เส้นก็สวยแล้วครับ
แค่เส้นก็สวยแล้ว อันนี้ก็จะเป็น สักในส่วนของเท้า อันนี้เขาเรียกว่าแนวไหนฮะ
เต็มขาครับขายาว
เต็มขาขายาวเลยนะครับอันนี้ยัง ขึ้นโครงอยู่ยังไม่ลงสี
ใช่ครับ รูปนี้ขึ้นโครงไปห้าชั่วโมงครับ
ตัวนี้เป็นแนวแบบใสๆนะครับผู้ชายปลาคาร์ฟนะครับ
ใช่ปะครับรูปนี้เป็นงานแก้ครับ
งานแก้
ก็เลยต้องใช้โทนสีเข้มหน่อยก็เลยเอาปลาคาร์ฟทับ
เอาไปคาร์ฟทับนะครับแล้วก็ใส่ความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไป
ใช่ครับ
ใส่สีใส่อะไรที่มันดูอันนี้ออกแบบสีให้ลูกค้าหรือเปล่า
ใช่ครับ
ออกแบบด้วยแล้วกันนะครับอันนี้ถือว่าสวยมากนะฮะ
งาน งานแก้ลูกค้าจะจะเอ่อเลือกสีไม่ค่อยได้ เราต้องเป็นคนเลือกให้เพื่อที่จะให้
บอก
ทับลายเก่า
อืมความเนียนความเนียนความเนียนของตัวชิ้นงานแล้วกันนะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้ นานหรือยังครับ
เอ่อ รอบล่าสุดเพิ่งสักไปเมื่อ กลางเดือนที่แล้วครับ
เป็นเสือนะครับโอ้โห
เสือซามูไร
เสือซามูไรอันนี้ยังคงเป็นแนวญี่ปุ่นอยู่เหมือนเดิมงานญี่ปุ่นส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะมีเสน่ห์ในเรื่องของใบพัดจริงไหม
ใช่ครับเอกลักษณ์
การทำยังไงใบพัดให้เป็นแนวแบบญี่ปุ่นที่สวยงามมีเทคนิคอะไรไหมฮะ
เทคนิคไม่มีครับส่วนมากจะดูมาดัดแปลงให้ให้มันเป็นให้มัน
อ่า สไตล์ของเรา
ใช่ครับ
สีสันสดใสคมกริบไปเลยทีเดียวแล้วกันนะครับเหมือนที่ทุกคนทราบกันดีนะครับในเรื่องของงานช่างเนี่ยนะครับโต๊ะสักนะครับเครื่องสักเข็มสีทุกอย่างจะ standard เหมือนกันทั้งหมดเลยแตกต่างแค่ข้างในนั่นก็คือ
ใช่ ฝีมือ
ฝีมืองานนี้ก็จะเป็นอันนี้เขาเรียกงานอะไรฮะงานขาวดำไหม
ขาวดำครับ
งานขาวดำเกี่ยวกับ
เอ่อหัวเสือ
หัวเสือนะครับแบบนี้นี่น่าจะ
รูปนี้รูปนี้สักยากมาก
สักยากมากด้วย
ใช่ครับ
ดูจากทรงแล้วน่าจะใช้เวลานานพอสมควร
ห้าชั่วโมงครับ
โอ้โห หลังผู้ชายเนียนๆแล้วกันนะครับ ตัวนี้
คนนี้ขาวมาก
ตัวนี้ขาวมาก ตัวนี้เป็นไงบ้างครับ ลงสีเองทั้งหมดออกแบบสีเองทั้งหมดไหมฮะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกสีเขียวครับ
ลูกค้าชอบสีเขียว
ตรงกลางจะเป็นรูปอะไรฮะแบบนี้
อ่าคาบุกิครับ
คาบุกินะครับถือว่าเป็นสัตว์ประหลาดของญี่ปุ่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมส่วนหน้ากากส่วนด้านล่างก็จะเป็นอดอกบัวนะฮะแล้วก็มีลายน้ำมาพริ้วมากตัวนี้สวยมากนะครับ
หน้ากาก ใช่ครับ
background ใบพัดก็ยังสวยด้วยนะครับตัวนี้ใช้เวลานานแค่ไหนครับ
เอ่อลูกนี้จบงานอยู่ที่ สี่ สี่สิบชั่วโมงเหมือนกันครับ
สี่สิบชั่วโมง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยชุดงานชุดสายโหดเต็มหลังจะใช้เวลาอยู่ประมาณสี่สิบชั่วโมงเกือบจะทุกคน
ใช่ใช่ครับ
แนวไหนที่ส่วนใหญ่แล้วมาสัก
หลักๆที่นี่ลูกค้าที่นี่ก็จะงานญี่ปุ่นก็จะ
อย่างญี่ปุ่นผู้หญิงนะผู้หญิงจะเป็นแบบเซ็กซี่ใส่สายเดี่ยวแล้วก็ใส่เกาะอกแล้วก็เปิดหลังอะไรแบบนี้ผู้ชายนะครับส่วนใหญ่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ เอ่อผู้ชายก็ญี่ปุ่นโอซาคุ
ครับ อยากให้ช่างพงฝากไปยังใครที่รู้สึกว่าชอบงานสักแต่ยังไม่เคยสักเลยควรจะคำนึงถึงอะไรมากที่สุดเป็นอันดับแรกเลยของคนที่อยากจะสักครับ
อันดับแรกเลยคือ ฝีมือครับฝีมือของช่างครับเลือกช่างดีๆ
ครับ ครับ อ่า
เพราะว่าสักแล้วมันลบไม่ได้สักไม่สวยมาแก้แก้มาก็ไม่สวยครับเลือกรูปที่เราอยากได้ที่สุด
ใครที่ชอบงานสักนะครับแล้วอยากจะมาเป็นช่างอยากจะฝึกมาเป็นช่างควรจะเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนสำหรับสายสักมือใหม่นะครับ
เริ่มต้นเราก็ต้อง ฝึกก่อน
ใจรักก่อนอันดับแรกปุ๊บมาก็ฝึกเลยนะครับ
อย่า ใช่ ใช่ครับ
รู้สึกไงบ้างครับเวลาเจองานสักของเราเต็มหลังหรือว่าตรงไหนของลูกค้าแล้วไปเจอมา
เจอครับ
รู้สึกไงบ้างเลย
ภูมิใจครับเขากล้าโชว์
นะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่อาจจะเปิดใจให้สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านสักนะครับหรือว่าชอบงานสักนะครับได้ตัดสินใจอีกหนึ่งร้าน
ใครที่สนใจสักลายนะครับ
ครับ
ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ร้านตั้งอยู่หลังวัดแหลมทองครับอยู่ในหมู่บ้านธนวันทาวน์
อืม ครับ
เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม สาม สี่ หก เจ็ด เฟซบุ๊ก พี พี Tattoo รับสักครับ
เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าแล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้ผมดีเจอู้ครับแล้วก็ช่างพงไปแล้วดีกว่านะครับช่างพงครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ